ต้องเข้าใจก่อนว่าสินค้าเกษตรตอนนี้หรือสินค้าทุกชนิดตอนนี้ต้องมีมาตรฐาน ถ้าไม่มีเนี่ยคุณจะโดนขายทีหลัง ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะครับแต่โดนซื้อทีหลัง
เมื่อเรากำหนด position ของประเทศเนี่ยว่าเราเป็นผู้ผลิต เพราะฉะนั้นการเป็นผู้ผลิตยังไงยังไงเนี่ยไม่ว่ามาตรการใดในโลกนี้มา ถ้าคุณมีต้นทุนต่ำสุด คุณแข่งขันได้ทุกเวทีกติกาโลกใบนี้เนี่ยคุณไม่สามารถไปกำหนดได้แล้วว่าแม่ยุโรปทำนี้ตัวเราต้องพัฒนาตัวเราเองเนี่ยให้เราแข็งแกร่งก่อน
ทุกคนครับยุคใหม่ของยางพารามาถึงแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่ายุคที่ยางพาราเนี่ยไม่ใช่แค่พืชเศรษฐกิจอีกต่อไปนะครับ แต่เป็นโอกาสของการเปลี่ยนแปลงเมื่อโลกเข้าสู่มาตรฐานใหม่นะครับ เกษตรกรยางพาราไทยเนี่ยจะเดินต่อได้อย่างไร หลังจาก EUDR เริ่มบังคับใช้ประเทศไทยก็ต้องปรับทิศทางอุตสาหกรรมยางใหม่ทั้งหมดเลยทีเดียวครับ
ประเทศไทยเนี่ยมีข้อได้เปรียบคือหนึ่งสินค้าเรามีคุณภาพดีที่สุดในโลก ข้อเสียเปรียบก็คือต้นทุนการผลิตของเราเนี่ยสูงที่สุดในโลก แต่วันนี้การยางเจอแล้วนะครับว่าวิธีการบริหารจัดการทำยังไงให้ต้นทุนมันต่ำนะครับ เราก็ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมอย่างที่ผมพูดนะครับว่ามีการให้น้ำเดิมไม่เคยให้น้ำนะครับ มีการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนนะครับ มีการเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ นี่คือโอกาสของประเทศไทยเลย และผมยังยืนยันนะครับจากข้อมูลของสมาคมผู้ผลิตยางธรรมชาติ สิบสาม ประเทศเนี่ย โดยปีนี้เนี่ย ความต้องการของโลกใบนี้เนี่ยใช้ยางธรรมชาติประมาณ สิบห้า ล้านตัน แต่ทั้งโลกผลิตได้ประมาณ สิบสี่จุดห้า หรือ สิบสี่จุดหก นี่แหละครับ ขาดอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แสนตัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ยางพารามันเกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกัน การยางนะครับพยายามพัฒนากับประเทศจีน ให้มีการซื้อขายยางล่วงหน้าแบบส่งมอบจริง นะครับ นี่คือสิ่งที่ท้าทาย เอาอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยประธานบอร์ดพูดตลอดเวลาแม้กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกรนะครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลเนี่ย ท่านพูดเลยครับว่าการยางจะต้องไปถึงจุดนั้น เช่นในเรื่องของยาง EUDR ที่เรากำลังทำเนี่ยว่าโลกใบนี้ใช้มันสี่ล้านตันเนี่ยเราผลิตได้สองล้าน ประธานบอร์ดกับผมเนี่ยก็ไปเยี่ยม ไอวอรี่โคสต์ เราก็ชวน ไอวอรี่โคสต์มา ถ้าเราสามประเทศนี้จับมือกันเนี่ยเรากำหนดได้เลยในยางเรื่องยาง EUDR และสิ่งที่สำคัญนะครับระยะยาว เราต้องขายยางที่เป็น niche market ไม่ใช่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์ นั่นหมายความเช่นยางอินทรีย์นะครับยางที่เป็นยางเฉพาะยางที่มีโปรตีนน้อยทำถุงมือแล้วไม่แพ้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นงานวิจัยต้องมาช่วย
อนาคตยางไทยไม่ใช่แค่การรักษาตลาด แต่คือการสร้างจุดแข็งใหม่ด้วยคุณภาพและความยั่งยืน เทรนด์โลกกำลังเปลี่ยนไปนะครับ ผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้ซื้อแค่สินค้า แต่ซื้อความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมครับ
ผมบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่ การทำสวนยางก็คือการทำธุรกิจ เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้คิดแบบธุรกิจไง นะถ้าเทียบกับอาชีพอื่นเช่นคุณจะลงทุนเลี้ยงไก่เนี่ยคุณต้องคิดแล้วว่าต้นทุนของคุณเท่าไหร่ นะครับค่าอาหารเท่าไหร่ค่าไก่เท่าไหร่ค่าเสียเวลาของตัวเองเท่าไหร่ วันนี้การยางให้เกษตรกรนะครับเข้าร่วมโครงการในเรื่องของการทำบัญชีฟาร์มต้องรู้แล้วว่าในรอบหนึ่งปีของตัวเองเนี่ยผลผลิตที่ขายได้ขายได้เท่าไหร่นะครับผลผลิตเป็นยังไงมีต้นทุนเท่าไหร่ และผมยังยืนยันตลอดเวลาว่าวันนี้การยางเน้นเรื่องการใช้พื้นที่ในสวนยางให้คุณมีรายได้มากที่สุดไม่ใช่รายได้จากสวนยางอย่างเดียวในพื้นที่ว่างของสวนยางถ้าคุณให้น้ำคุณก็สามารถมีรายได้จากพืชนะที่คุณไปปลูกเช่นบุกก็ดีปักเลี้ยงก็ดีนะสละก็ดีแล้วสามารถที่จะทำปศุสัตว์ได้ด้วยทำประมงได้ด้วยเราต้องดูบัญชีสุดท้ายที่ผมพูดนะว่าปีหนึ่งคุณมีเหลือเท่าไหร่ กรณีของยางพาราถูกไหมครับ แน่นอนครับว่าเกษตรกรเนี่ยจะต้องมีองค์ความรู้นะครับ ไม่ใช่แค่ปลูกยางอย่างเดียวนะวันนี้คุณต้องรู้ว่าทิศทางแนวโน้มเป็นไง การยางพยายามสร้างเครื่องไม้เครื่องมือมานะครับในการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับ นี่ที่ผมเรียนว่าวันนี้เนี่ยเราอุดหนุนในเรื่องของการตรวจสภาพอากาศเนี่ยรู้เลยว่าข้างหน้านี้มีฝนตก นะผลผลิตควรจะเก็บเกี่ยวยังไงช่วงนี้ควรจะทำอะไรนะครับเหมือนกับที่บอกว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เลยก็คือทำแบบเดิมๆ ต่อไปนี้การยางสามารถทำนายได้เลยว่าในเดือนนี้มีผลผลิตเท่าไหร่ในแต่ละพื้นที่มีการเก็บเกี่ยวช่วงไหนที่เหมาะสมนะครับ วันนี้ตอบชัดครับว่าการยางก็ต้องเดินนะฮะ บี ซี จี Model เนี่ยนะครับในเรื่องของเราใช้เศรษฐกิจสีเขียวนะครับในเรื่องของการหมุนเวียนนะครับอะไรต่ออะไรเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่า ยางพาราเนี่ยเราไม่สร้างปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อม วันนี้โจทย์ใหญ่เลยผมบอกว่า ท่านประธานบอร์ดกำหนดเลยนะครับว่าสวนยางเนี่ยเราจะเป็นเหมือนกับธนาคารคาร์บอนในการที่ให้คนอื่นมา offset นะเราไม่ไปพูดแล้วว่าเราจะเป็นกลางนะครับเราจะเป็น net zero เราจะเป็นธนาคารคาร์บอนเครดิตที่จะให้หน่วยงานนะครับหรือองค์กรที่ปล่อยคาร์บอนนะครับสู่โลกใบนี้มาซื้อคาร์บอนจากสวนยางของพวกเรานะครับสวนยางหนึ่งไร่เนี่ยให้คาร์บอนนะครับเก็บเกี่ยวคาร์บอนได้ประมาณ สามถึงสี่ ตันต่อไร่ต่อปี นะครับคิดดูนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยถ้ามีสวนยางประมาณยี่สิบกว่าล้านไร่เนี่ยมันมากมายมหาศาลนะครับที่จะให้ประเทศไทยเนี่ย ประกาศกับโลกเลยว่าเรานะครับจะเป็นคนดูแลโลกใบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมตอบตลอดเวลาว่ารัฐต้องนำไปสู่ในเรื่องของการซื้อขายคาร์บอนเครดิตภาคบังคับไม่ใช่ภาคสมัครใจ หนึ่งการลงทุนปลูกสร้างสวนยางเนี่ยมันใช้เวลาประมาณเจ็ดปี นะครับถ้าลงลงทุนผิดพลาดเนี่ยนะครับมันก็โอกาสแก้ตัวยากนะครับเช่นสายสายพันธุ์ที่ไม่ถูกต้องอะไรต่ออะไรเนี่ยหนึ่งนะครับในเรื่องของสายพันธุ์ต้องชัดเจนว่าคุณต้องซื้อจากแปลงที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรกองการยางนะครับ สองนะครับต้องไปถามกรมนาที่ดินนะครับว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเหมาะสมสำหรับการปลูกยางหรือไม่ นะครับ สามคุณจะต้องมีองค์ความรู้นะครับสิ่งเหล่านี้หาได้นะครับวันนี้หาได้องค์ความรู้นี้เยอะแยะแต่สำคัญว่าวันนี้คุณก็ไปหาการยางที่อยู่ในพื้นที่นั่นแหละครับ เพื่ออะไรเพื่อเกิดความมั่นใจในการวางแผนการทำงานในอนาคตครับ
การปลูกยางยั่งยืนนะครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดแค่เริ่มจากความเข้าใจธรรมชาติและใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าครับ Smart Rubber คือแนวคิดของเกษตรกรไทยที่ไม่ใช่แค่ปลูกยางแต่ปลูกอย่างฉลาดครับ
ต้องเข้าใจก่อนว่าสินค้าเกษตรตอนนี้หรือสินค้าทุกชนิดตอนนี้ต้องมีมาตรฐานในการ ในการ support เขาแล้วนะครับถ้าไม่มีเนี่ยคุณจะโดนขายทีหลัง ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะครับแต่โดนซื้อทีหลัง ซึ่งการซื้อทีหลังเนี่ยก็ไม่ได้เป็นความต้องการราคาก็จะไม่ดีครับเพราะฉะนั้นทุกมาตรฐานที่มาเนี่ย ผมคิดว่าเกษตรกรเนี่ยต้องทำครับสหกรณ์ตราดยางพาราเนี่ยด้วยความโชคดีว่าวิสัยทัศน์ของกรรมการตั้งแต่ปี หกสิบ เราทำมาตรฐาน เอฟ เอส ซี นะครับโดยการได้ความช่วยเหลือจากการยางแห่งประเทศไทยผ่านการยางจังหวัดตราดนะครับเราก็เลยทำมาตรฐาน เอฟ เอส ซี ตั้งแต่ปี หกสิบ แล้วมาตรฐาน เอ เอฟ ซี ด้วยความโชคดีอีกนะครับหรือฝีมือก็ได้ เอฟ เอฟ ซี เนี่ยครอบ EUDR ไว้ทั้งหมดครับ EUDR เนี่ยแค่พิกัดที่เขาเน้นแต่ เอฟ เอฟ ซี เนี่ยเน้นทุกเรื่องนะครับซึ่ง ความโชคดีด้วยจังหวะด้วยพอ EUDR มาคือสหกรณ์ตราดยางพาราพร้อมในการที่จะเข้าสู่มาตรฐานครับ แล้วก็เป็นความได้เปรียบนะครับในสินค้าเกษตรที่เรามีมีมาตรฐานรองรับ เราต้องอยู่ให้ได้ครับกับราคา ยางที่เราได้นะช่วงเวลานั้นๆนะครับใช้จ่ายอย่างประหยัด ดูเรื่องเรื่องรายได้ที่เข้ามาแล้วก็อยู่ให้ได้ครับสินค้าเกษตรไม่มีอะไรขึ้นแล้วก็ไม่ลงแล้วก็ไม่มีอะไรที่ลงแล้วไม่ขึ้นครับเราต้องอยู่ให้ได้กับเขาในช่วงนั้นๆอย่างช่วงนี้เดือนเมษาเนี่ยนะครับหกแปดเนี่ยก็ลงยี่สิบบาทในช่วงแค่อาทิตย์กว่าๆนะครับก็เป็นอะไรที่เราต้องอยู่ให้ได้ครับเดี๋ยวก็กลับขึ้นมาครับเกษตรกรอย่าตกใจครับเดี๋ยวก็กลับขึ้นมาเรามีการยางมีทีมบริหารการยางที่มีฝีมืออยู่แล้วที่คอยช่วยเหลือเราครับ เรามองเรื่องมาตรฐานครับถ้าเรามีมาตรฐานรองรับเนี่ย เราจะเอาสินค้าแบบเดิมไปขายแบบใหม่เราจะไม่โดนกดราคาสมาชิกที่เข้าอยู่ในโครงการยางรักโลกของสหกรณ์ที่การยางสนับสนุนเนี่ยครับ ก็จะได้ราคาพรีเมียมจะพูดกับเกษตรกรว่าเราขายยางอยู่ข้างทางอ่ะแต่ทุกวันนี้ถ้าคุณทำยางรักโลกกับสหกรณ์ตาดยางพาราเราจะเอายางที่ขายข้างทางเนี่ยขึ้นไปขายบนห้างคือเวลาเราสื่อสารกับเกษตรกรเราต้องใช้คำพูดที่ค่อนข้างย่อยง่ายครับเราก็จะบอกว่าสินค้าบนห้างมันแพงไหมล่ะ อ่ามันแพงเนี่ยเรากำลังเอายางที่ทุกคนมาเข้าโครงการยางโลกขึ้นไปขายบนห้างพอขายบนห้างปุ๊บมันจะได้ราคาที่แพงขึ้นนั่นเป็นเป็นโอกาสครับเป็นโอกาสเป็นโอกาสที่คนอื่นยังขายอยู่ข้างทาง โดยมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานของทางยุโรปเนี่ยกำแพงที่ใหญ่และสูงที่สุด ภาษาครับ เพราะมาตรฐานนี้เป็นมาตรฐานของทางยุโรปเพราะฉะนั้นทุกอย่างในในมาตรฐานเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดก็เลยเกิดความยากว่าเกษตรกรเราเนี่ยในยุครุ่นแรกๆเนี่ยเราไม่เก่งเรื่องภาษาเพราะฉะนั้นเราก็เลยกลัวตรงนี้พอเปิดคู่มือออกมาเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแล้วกำแพงคือยากแล้วที่เขาจะต้องฝ่าฟันแต่รุ่นนี้รุ่นหลังที่ที่ลูกหลานของเกษตรกรเนี่ยได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้อะไรมากขึ้นก็มีความเก่งเรื่องเรื่องภาษา เราก็เลย ทำได้ตรงนั้นครับ โดยโดยเราแล้วก็ เราเรามีความคิดกันทุกคนว่า ยางเราดีที่สุด ยางเรามีคุณภาพที่สุดรสชาติอร่อยที่สุดเราจะต้องขายได้แพงที่สุด อันนั้นคือคือความคิดของไทย แต่ตอนนี้มีประเทศอื่นที่ที่ปลูกยางได้เหมือนเรา นะครับ แล้วค่าครองชีพเขาถูกกว่าเพราะถูกกว่าต้นทุนของยางในประเทศเขาก็ถูกกว่านะครับอย่างแอฟอย่างทางแอฟริกาเนี้ยเริ่มปลูกยางได้แล้ว ก็ถูกกว่าเราเพราะถูกกว่าผู้ซื้อที่เป็น ทางประเทศใหญ่เขาก็จะไปซื้อ ของที่ถูกกว่าก่อนเพราะเขาก็ต้องลดคอสเขาเหมือนกันนะครับ ก็ ก็ต้องชูเรื่องมาตรฐาน ให้ให้ว่าเหนือกว่าเขายังไงนะครับคุณภาพเนี่ยเราเหนือกว่าอยู่แล้วโดย สายพันธุ์ยางวิธีที่เราผลผลิตจากยางเนี่ยเราได้มากกว่าเขาอยู่แล้วนะครับวิธีปลูกวิธีบำรุงรักษาที่การยางอบรมสนับสนุนมาตลอดเนี่ยมันมันดีกว่าตรงนั้น ครับเกษตรกรอ่ะเราโดนสอนให้ ทำสินค้าให้ดีแล้วใส่เข่งขายอยู่แล้วครับ เราโดนสอนแบบนั้นมานานมาก แต่ประเทศที่พัฒนาเขาไม่ได้สอนให้เราทำให้ดีแล้วใส่เข่งขายเขาสอนให้เราแปรรูป เขาสอนให้คนในประเทศเขาแปรรูปพอแปรรูปมันก็เพิ่มมูลค่าครับเรายังได้บาทหนึ่งห้าสิบตังค์ต่อกิโลแต่พอแปรรูปแล้วมันมันเพิ่มอีกเป็นเป็นเป็นพันเท่า ครับเพราะฉะนั้นเราต้องก้าวไปสู่การแปรรูปครับก็จะเป็นทางรอดครับซึ่งการยางก็มาถูกทางอาจจะมีการทำ โอ อี เอ็ม ยางล้อหลายๆเรื่องหมอนที่นอนอย่างเงี้ยครับก็ก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีครับ
ผมบอกแล้วครับว่าเมื่อเรากำหนด position ของประเทศเนี่ยว่าเราเป็นผู้ผลิตถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการเป็นผู้ผลิตยังไงยังไงเนี่ยไม่ว่ามาตรการใดในโลกนี้มาถ้าคุณมีต้นทุนต่ำสุด คุณแข่งขันได้ทุกเวที เพราะยังไงก็แล้วแต่นะครับไม่ว่ายุโรปไม่ว่าอเมริกาประเทศเหล่านี้คือผู้ใช้ นะเราก็จะมีประเทศคู่แข่งที่เป็นผู้ผลิตไงแต่ถ้าเราต้นทุนต่ำกว่าเนี่ยเราแข่งขันได้ตลอด supply chain เลยนะครับผมถึงบอกว่ากติกาโลกใบนี้เนี่ยคุณไม่สามารถไปกำหนดได้แล้วว่าไม่ให้ทรัมป์มันทำอย่างนี้ไม่ให้ยุโรปทำอย่างนี้ตัวเราต้องพัฒนาตัวเราเองอย่างที่ท่านประธานบอกให้เราแข็งแกร่งก่อน
เกษตรกรยุคใหม่ไม่ใช่แค่ผู้ผลิตนะครับ แต่เป็นผู้บริหารสวนยางของตัวเองด้วยเทคโนโลยีและความรู้ ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้โลกกำลังเปลี่ยนไปโอกาสเนี่ยไม่ได้รอใคร แต่รอคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน อนาคตของยางพาราไทยไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่ขึ้นอยู่กับเราทุกคนครับ ที่จะเลือกเดินไปข้างหน้า เพราะสวนยางของคุณไม่ใช่แค่แปลงปลูกยาง แต่มันคือทรัพย์สินที่มีค่า คือมรดก สิ่งที่ส่งต่อสู่ลูกหลาน คือโอกาสที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม วันนี้ครับถ้าทุกคนพร้อมที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยจะเดินไปกับคุณทุกย่างก้าวอย่างแน่นอนครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกทิ้งไว้ข้างหลัง อนาคตของยางไทยเนี่ยเริ่มต้นจากสวนยางคุณนะครับ ยางพาราไทยยั่งยืนไปด้วยกัน และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ผมนำมาฝากนะครับ เกี่ยวกับยางไทย ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เกษตรกรพี่น้องชาวสวนยางทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ยางพาราไทย ยั่งยืนไปด้วยกัน